ตบใหญ่ตบใหญ่ เรียกพ่อก่อนพ่อเรียกพ่อสิ เรียกพ่อสิ ฮะเรียกพ่อก่อน
อะไรอะลูก
สวัสดีค่ะ
นู่นพ่อเรียก
สวัสดีค่ะ ตบมือให้หนูหน่อย
ตบมือตบมือตบมือ
เอ้ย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 
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือให้ตัวเองเหรอคะตบมือให้ตัวเอง
สวัสดีค่ะเอามือสองข้างก้มหัว อ้าวหันหน้าไปไหน
ไปจะแล้วอันหนีจะแล้ว
หันหน้าไปไหน พ่อถ่ายรูปนะ
พ่อถ่ายรูป
จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกดู ก้มหัวก้มหัวก้มหัว
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีสวัสดีค่ะ
อืม
เด็กวัน
อืม จะไปไหน
ไปไหนลูก
ไปไหนโน้นพ่อถ่ายรูปดูดูพ่อดูพ่อ เร็ว พ่อถ่าย
นั่นไงคะ
ถูกใจถูกใจเดี๋ยวขยับไปกันเดี๋ยวจะตก
อืม
เดี๋ยวพ่อเขากำลังถ่าย
ไม่เป็นไรครับเล่นมาเลยครับไม่ต้องสนใจผม
อ่ะ ขยับไม่ได้อะไรจะขยับไปอีกไหนให้อยู่ข้างยายทวด
ตัวกลมจ้ะ
จึ๊บ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยรักยาย
ไม่ต้องไปยายจะไปทอดเนื้อ
มันรักยาย
นู้นพ่อถ่ายรูป
แกรักยายเหรอ
พ่อถ่ายรูป
เอ้ย
ตบมือตบมือตบมือ ตบมือเต้นดิติ๊ดถึง ติ๊ดถึงติ๊ดถึงติ๊ดถึง
เมื่อเช้า เอาเป็ดมาให้ดู เปิดเป็ดแล้วทำสายหัว เสร็จแล้วจะกินกันเลยปิดเลย
นี่ไงกล้วยหนูเนี่ยอย่าแล้วหัวออกกล้วยหนูนี่โอ้โหกล้วยน่ารักจังเลยเนี่ยเนี่ยกล้วยกินกล้วยเลย
อืม
กินกล้วยเลย กินดิ
อืม
กินเลย เออกินเลยกินเลยกินกล้วยเออกินเลยค่ะ กินเลยค่ะนี่ไงกล้วย กล้วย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 
อืม
กินเลย กินเลย มองพ่อเขา เออกินเลยกินกล้วย
แอมไปอาบน้ำเหรอครับ ไม่รู้ เกาะยืนเองเลยเหรอคะ น้องของขวัญเกาะเองเลยเหรอคะ นี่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 เต้นโชว์เลย ของขวัญเต้นโชว์ นี่ บ่นเลยคะ ของขวัญบ่นเลยคะ
ไปไหนอ่ะอ๋อ
คุยกับใครลูก คุยกับใครคะ จ๋า